สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สามสิบ เมษายน คุณได้เจ็ดดาบ เขาได้สิบคทากลับหัว วันนี้ต้องระวังค่ะ อาจจะมีปัญหานะ มีอุปสรรคนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้ หรือว่าเป็นเรื่องความรักก็ได้ ถ้าเกิดว่าเป็นเราที่มีอะไรปิดบังคนรัก หรือว่าทำอะไรในสิ่งที่ไม่ควรทำไปเนี่ย ก็ควรจะแก้ไขตรงนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ไปอยู่มาแล้วเขามารู้ความจริงทีหลังเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นปัญหาได้ แฟนคุณได้สิบคทากลับหัว ลดภาระลงแล้ว อุปสรรคน้อยลงนะคะ ในชีวิตเขา ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เมย์มองว่าเขาทิ้งเอ่อเรื่องของทิฐิหรือว่าความคาดหวังอะไรต่างๆนะคะ ในความสัมพันธ์ก็จะทำให้โล่งอกขึ้น สบายใจมากขึ้น มีไพ่ Wedding แล้วก็ Choose a New Direction เนี่ยค่ะจักรวาลบอกว่าไอ้อุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์เนี่ย เราจะต้องมีมุมมองใหม่ๆนะคะ ในการรับมือกับมัน หาวิธีการใหม่ๆนะคะ ในการเข้าหากัน Wedding ก็หมายถึงชีวิตคู่ของคุณยังดีอยู่นะ คนโสดสนิทนะคะ ยังไม่แนะนำให้สละโสดนะ เพราะว่าคุณได้ไพ่เจ็ดดาบ แปลว่าช่วงนี้ยังมีปัญหาส่วนตัวอยู่นะคะ